อือหือดีนะครับ เยอะนะครับ เกิดเยอะนะครับ น่าจะสี่สิบห้าสิบดอกได้ได้เหมือนกันนะ อือหือ ตัวนี้คือ ดอก ดอกเห็ดสีเขาสดมากเลย แต่ว่าดอกไม่ใหญ่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมหาที่เหยียบนะ นี่เป็น ตะเคียนอายุ ห้าปีนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาต่อกันนะครับ <laughs> เมื่อกี้คนรู้จักเขาขับรถผ่านก็เลย คุยกัน ถ้าเขามาดูเห็ด คุยกันแป๊บหนึ่งอ่ะมาดู ต้นตะเคียนตัวนี้ต่อเนาะตะเคียนก็อายุห้าปีกว่าๆนะครับ ก็ต้นไม่โตมากเท่าไหร่เท่าข้อขาเนาะตอนนี้ก็เกิดเห็ดมาน่าจะสัก สามปีที่สามเข้าปีที่ ที่สองที่สามแล้วมันเริ่มเกิดตั้งแต่ปีที่สามนะครับต้นนี้ ก็เกิดเป็นรัศมีนะครับรัศมีเป็นวงกลมเลยใน รัศมีระบบรากเข้าไปนั่นแหละรากเขา ห่างจากต้นประมาณสักสองเมตรแล้วนะครับตอนนี้ที่ที่เขา เกิดเห็ดเนี่ยลามไปถึงตั้งแต่โคนต้นเลยนะครับเนี่ย ตั้งแต่โคนต้นคืบมือหนึ่ง ลามไปเมตรกว่าๆเกือบจะสองเมตร ผมประเมินด้วยสายตาก็น่าจะ ห้าสิบหกสิบดอกได้อยู่นะแต่ว่า ดอกไม่ใหญ่เท่าไหร่ปีนี้ ไอปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหดอกใหญ่มากตรงนี้ ก็อาจจะเป็นเพราะว่า สภาพอากาศด้วยนะมั้ง กับเรื่องของสารอาหารในดินด้วยหรือเปล่า อาจจะมีผล โอ้โหดอกสวยๆอะ ดูสิ แดงสดมากเลย สวยมากเลยครับ แต่ดอกไม่ใหญ่มากรอบนี้ เป็นเห็ดก่อนะครับเห็ดก่อ ย้อนกลับไปเมื่อหกปีที่แล้วนะครับ ต้นตะเคียนนี้ก็อายุห้าปีกว่าๆเกือบจะหกแล้วเนาะ หกปีที่แล้วเจ็ดปีที่แล้วนะครับผมเตรียม กล้าต้นตะเคียนแล้วก็ยางนาแล้วก็พยอมเนี่ย ก็ไปหาเชื้อเห็ดมาหยอดใส่ระบบรากเขาเนาะ ก็ปีนั้นมันหาเห็ดละโงกเห็ดตะไคร้เห็ดอะไรไม่ได้ก็หาได้เฉพาะเห็ดก่อแดง ก็ขับมอไซค์นะครับมอไซค์เก่าๆ ไปซื้อที่ภูพานคำเนาะภูพานคำ เกือบจะถึงอุดรน่ะจังหวัดอะไรหนองบัวลำพูหรือเปล่าเลยหนองบัวลำพูไปอีกอะ ก็น่าจะ ร้อยกว่ากิโลนะครับไป ขับมอไซค์ไปไปซื้อเห็ด ก็ได้เห็ดพวกนี้เรามาประมาณสิบยี่สิบกิโลก็มา ปั่นใส่ ถุงเพาะชำ ปีที่แล้วนี่ของผมก็ในสวนก็เริ่มปูพรมเห็ดละโงกเข้าไปแล้วก็เห็ดตะไคร้เข้าไปเพิ่มเติมแล้วนะฮะ ก็รอลุ้นว่ามันจะเกิดหรือเปล่า เขาบอกว่าเห็ดละโงกต้องเป็นพื้นที่ที่แสงส่องถึงหน่อย ถ้าเป็น ใบไม้เริ่มร่มกันไปก็จะเป็นพวกพวกนี้แหละเห็ดก่อเห็ดตะไคร้นี่ยังพอยังพอเกิดได้ โอ้สีสวยจริงๆ เดี๋ยวผมขอเก็บสักสักแป๊บก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเก็บเสร็จแล้วจะมาให้ดูกันอีกทีว่ามันได้เยอะขนาดไหน ก็ หลังจากที่ <laughs> นั่งงมๆซาวๆอยู่คนเดียวนะเก็บเก็บเห็ดเนาะอุ้ยเหลืออีกดอกนึงเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง แวบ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 อ่าดอกเล็กๆอ่ะดอกเล็กๆก็เอา <coughs> หลังจากงมๆซาวๆอยู่คนเดียวเนาะประมาณสิบนาที ก็หมดแล้ว ต้นตะเคียนต้นนี้แค่ต้นเดียวนะครับต้นนี้ ก็ได้ประมาณนี้เลย โอ้เยอะนะครับนี่ถ้าเป็นดอกใหญ่ๆคงได้แบบกิโลกว่าเลย เนี่ยถ้า ถ้าเราเอาไปขายนะครับเนี่ย แต่คงผมคงไม่ได้ขายแล้วก็คงเอาไปทำกินในครอบครัว ถ้าขายนี้ก็คงน่าจะได้สักสองร้อยอะเนาะกระบวยละร้อยได้เยอะนะครับเนี่ย กระบวยต้นสักไอ้ใบสักเนี่ย เนี่ย พอเรามามองเรื่องของมูลค่ามันนะครับ นอกจากต้นต้นตะเคียนนี้มันจะโตไปเรื่อยๆของมันเนี่ย แต่ละปีมันก็จะออกดอกผลให้เราเก็บ ได้ที่เป็นเห็ดด้วยเนี่ย ปีหนึ่งหลายรอบนะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยต้นนี้ผมเก็บประมาณห้ารอบนะครับ แต่ละรอบก็ได้ประมาณนี้แหละ เยอะบ้างน้อยบ้างปนกันไปบางครั้งก็จะได้ประมาณกระบวยหนึ่ง นั่นหมายความว่าถ้ารอบนี้เพียงรอบเดียวนะครับ ถ้าผมไปขายเนี่ยได้ถึงสองร้อยบาทนะครับ ก็ลอง ลองพิจารณาดูว่า ถ้าหากเราปลูกไม้ที่มีเห็ดอย่างเงี้ยร่วมกับสวนป่าไปด้วยเนี่ย ตะเคียนยางนาพยอมนะฮะอื้อหือ มันสร้างดอกผลต่อปีนี้ก็ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะถ้ามันเกิดเห็ดเนาะ เรามีแค่หน้าที่ทำให้มันเกิดเห็ดให้ได้ อย่างในสวนผมนะครับ ก็ปลูกไปทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะฮะก็ สองพัน กว่าต้นนะครับตะเคียนยางนาแล้วก็พยอมเนาะ ก็ยังไม่ได้เช็คจำนวนแน่นอนนะครับว่ามัน มันรอดตายสักเท่าไหร่ จริงๆน่าจะ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย แล้วนะเพราะว่าผมปลูกพวกพยอมเสริมเข้าไปเยอะ ปีละร้อยปีละห้าสิบต้นบ้าง ก็ไม่ได้หวังว่ามันจะต้องเกิดเหตุทั้ง สองพัน กว่าต้นหรือว่ารอดตายทั้ง สองพัน กว่าต้นหรอกก็หวังแค่ว่า อาจจะ สิบปีข้างหน้ามันอาจจะเหลือต้นที่รอดตายจริงๆเป็นไม้ใหญ่ได้จริงๆสักพันต้นอย่างนี้ก็ ก็โอเคแล้วครับสักพันต้นแล้วก็เราก็มีหน้าที่ทำให้มันเกิดเห็ดอย่างนี้ให้ได้ เอาเชื้อเห็ดมามาใส่ ให้มันแล้วก็ทำให้มันเกิดเห็ดทุกต้นอย่างเงี้ย แล้วก็ <laughs> หน้าที่หลัก <laughs> อีกอย่างหนึ่งก็คือรอเก็บดอกผลของมันนี่แหละ กลัวแต่ว่าจะเก็บไม่ทันนั่นแหละตะเคียน <laughs> ถ้ามีแค่ร้อยต้นอย่างนี้ผมก็เก็บกันแทบไม่หวาดไม่ไหวเนาะ <coughs> นี่ขนาดต้นเดียวก็ยังเก็บเป็นสิบยี่สิบนาทีเลย นี่ก็ถือเป็นกระบวนการที่ว่าให้ธรรมชาตินะครับทำงานแทนเราเนาะ เรามีหน้าที่ ปลูกเข้าไป เสริมมันนิดหน่อยปลูกช่วยมัน แล้วก็พอมันโตรอดตายอย่างนี้แล้วเดี๋ยวธรรมชาติมันจัดการกันเอง หญ้าก็ไม่ค่อยเกิดแล้วเนาะตรงนี้แต่ว่าก็คงต้องมาตัดตัดออกนิดหน่อยอยู่ ปีนี้อาจจะตัดสักรอบสองรอบเพราะมันมีต้นสาบเสือด้วย แต่ถ้าป่ามันร่มรื่นยิ่งกว่านี้ต่อไปเรื่องเรื่องหญ้าเรื่องวัชพืช ที่มันเกิดไม่ใช่วัชพืชดิหญ้านี่แหละ <coughs> ที่มันเกิดก็คงจะน้อยลงกว่านี้แล้วก็ แต่ละปีก็จะมีเห็ดเกิดอย่างนี้ตลอด ในช่วงฤดูของเขาเนาะ ก็ถือเป็นการทำงานของธรรมชาตินั่นแหละให้ธรรมชาติมันทำงานแทนเรา เรามีหน้าที่แค่ว่ามาเก็บดอกผลนะครับ ก็ผมก็ถือว่าโอเคนะปีหนึ่งก็มาเก็บ สามรอบสี่รอบ อ่ะมาดูอีกสักรอบนะโอ้สีสวยมากเลย นี่เดี๋ยวต่อจากนี้ผมก็ต้องไปไปดูที่ต้นอื่นๆอีกนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีต้นที่เกิดเห็ดอย่างเงี้ยแล้วเนี่ย ที่ผมเช็คเช็คจำนวนดูน่าจะเกือบเกือบร้อยต้นแล้วนะครับ แต่แต่ว่าบางต้นมันก็ไม่เกิดพร้อมๆกันนะครับอ่าอย่าง อย่างต้นนี้เกิดต้นต้นต้นที่เคยเกิดรอบที่แล้วก็อาจจะไม่เกิดอย่างเงี้ย ก็ปนๆกันไปมีต้นเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง อ่ะโอเคเนาะคลิปนี้ก็คงประมาณนี้แหละครับ ให้ลองพิจารณาดูนะครับใครทำสวนป่าก็ พิจารณาต้นตะเคียน ยางนาพยอมแล้วก็เรื่องของเห็ด เห็ดไมคอริซาที่เกิดกับต้นไม้ชนิดนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ จะปลูกยางนาตะเคียนก็ต้องดูพื้นที่ตัวเองด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเห็นเขาปลูก ก็จะไปปลูกตามเขาหมดก็ต้องดูสภาพดินด้วยว่าสภาพพื้นถิ่นไม้พื้นถิ่นเราเนี่ย มันพอจะปลูกได้ไหมอย่างของผมเนี่ยก็มันจะโตได้เฉพาะโซนที่เป็นที่ลุ่มๆนะครับตะเคียนยางนาไอ้พวกไปปลูกบนโคกนี่ก็ตายตายเกือบหมดผมก็เอาพยอมไปใส่แทน พยอมนี่ปลูกโคกๆได้นะครับสบายโตพยอมส่วนยางนาโคกๆไม่ไม่โต ตะเคียนก็เหมือนกันนะครับต้องปลูกที่ลุ่มๆหน่อย โอเคครับ